พอ กลับบ้านแล้วขอเขาไปกินจักสอบนะ
อ้าวมันสิพ่อกินบ่ลูก
โอ้เว้าม่วนเท่าเด้อ
เอาจักสี่ห้าสอบโลด
นี่เว้าม่วนเท่าเด้อสอบเดียวผมขอสอบเดียวพ่อบ่เอาหลายดอกย่านพ่อบ่เหลือกินนะ
มันสิพ่อกินบ่ลูก
พอสอบเดียวพ่อพ่อเนาะสอบเดียว ช่วยผมจับสอบเลยพ่อผมเอาสอบเดียวเท่านั้นแหละผมผมบ่เอาหลายดอก
เออมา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 
สอบเดียวพ่อไหนก็พ่อกินม่อมปีอยู่แล้วเนาะ
เออเออเออ เออมามา
ย่านพ่อบ่เหลือกินนะ เออแล้วผมจับสอบนะพ่อ นะ อืม สอบเดียวพ่อ
บ้านพร้อมด้วยกระสอบตีเนี่ย
เอ้า แล้วบ้านพ่อเอื้อนหยังสนะ
กระสอบ
นี่ละกระสอบเดียวอ่ะ
ตัดออกไปหมดเรารถ
เออ เอาหมดแล้วละให้ปะเนี่ยสอบเดียวให้ปะเนี่ย
มึงไปตั้งรถออกไปเบิดเราเลย
เอ้าคอยเอาไปเบิดแล้วเจ้าสิได้ใช้กิน
กูบ่สิแตกก็ได้กูกินแคบเอา
ว่าไปแล้วนะ
เออ คันสันมึงก็ขึ้นไปตัดรถลูก
โอเคเลยพอผมตักเลยนะ
เออเลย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 
อ่าโอเคเอาเดี๋ยวผมไปตักเลยเฮ้ยเอา พุ่นไปแล้วพุ่นพุ่นยางโคตรเท่เลยพุ่นอ่ะ โอ้ยได้การเลยพ่อนะ